สวัสดีครับ ผมบิว ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear Channel คำว่า if หรือ intermittent fasting เนี่ยหลาย ๆ คนคงเคยได้ยินอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลเชิงลึกเชิงวิชาการได้จาก Google แน่นอนครับ คลิปนี้เราก็เลยจะไม่พูดถึงข้อมูลอะไรที่มันเข้าใจยาก เราจะสรุปสั้น ๆ ให้ทุกคนเข้าใจแล้วเอาไปทำตามได้ภายใน 5 นาที โอเค มาเริ่มกันเลย if หรือ intermittent fasting เนี่ยก็คือการกินอาหารแล้วก็อดอาหารแบบแบ่งเป็นช่วงเวลานะครับ ก็คือจะมีช่วงกิน แล้วก็จะมีช่วงอด หัวใจหลักของการทำ if ก็คือเพื่อลดไขมันนะครับ โดยปกติร่างกายของเราเวลาเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายก็จะผลิตอินซูลินออกมาเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด แต่การทำ if พอเรามีช่วงอดอาหารที่มันยาวนานมากขึ้น ช่วงอดเนี่ยแหละครับ ร่างกายจะผลิตอินซูลินออกมาน้อยลง แต่ก็จะมีการผลิต growth hormone ออกมามากขึ้นด้วย ช่วงนี้มันจะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้ดีขึ้น แล้วก็ดึงไขมันที่เก็บอยู่ออกมาใช้ได้มากขึ้นตามหลักของ if นะครับที่มีคนศึกษามา ทีนี้การทำ if ทำยังไง มีอยู่ 2 แบบที่ผมจะแนะนำก็คือแบบ Lean Gains แบบเนี้ยทำง่ายที่สุด ก็คือกินอาหาร 8 ชั่วโมง อดอาหาร 16 ชั่วโมง ช่วงอดเนี่ย 16 ชั่วโมง เราไม่ได้หิวโหยมากนะครับ เพราะว่ามันนับเวลานอนด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ เรากินอาหารมื้อแรกตอนเที่ยงตรง แล้วก็มื้อสุดท้ายตอน 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็น 8 ชั่วโมงใช่ไหม8 ชั่วโมง ทีนี้อีก 16 ชั่วโมงก็คือตั้งแต่ 2 ทุ่มไปเรื่อยๆ จนเราเข้านอน เราตื่นตอนเช้า ก็ยังไม่ได้กินนะครับ อดไปอีกนิดหน่อย ถึงตอนเที่ยงก็เริ่มกินมื้อแรกได้ นี่ก็คือ 16-8 เป็นวิธีที่ทำง่ายสุดๆ อีกแบบหนึ่งก็คือ fast 5 ก็คือการกินอาหาร 5 ชั่วโมง แล้วก็อดอาหารอีก 19 ชั่วโมง อันนี้ก็คือจะโหดขึ้นอีกนะครับ ปกติอด 16 กิน 8 อันนี้กิน 5 อดอีก 19 แบบนี้จะใช้ความอดทนสูงขึ้น if กินอะไรได้บ้าง ในช่วงที่กินอาหารเนี่ยกินได้ตามใจตัวเองเลยไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับ เรายังต้องคุมอาหารกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ลดของหวานมันทอดตามโปรแกรมไดเอทปกติเลย เราแค่จำกัดช่วงเวลาเข้ามาครับ ก็คือเราจะมีกรอบเวลาให้ตัวเอง แต่ชนิดอาหารเนี่ยเรายังต้องคุมอยู่ แล้วก็พยายามกินให้มันได้สารอาหารครบ 1 วันที่เราต้องการนะครับ ไม่ใช่ว่าเรากิน 8 ชั่วโมง เราก็ไปตัดมื้อบางมื้อออกแล้วเราก็กินเหลือแค่ 2 มื้อ แบบนั้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานน้อยเกินไป แล้วท้ายที่สุดระบบเผาผลาญของเราก็จะเสียส่งผลให้ระยะยาวเนี่ยเรามีโอกาสที่จะกลับมาโยโย่ได้ง่ายมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ เพราะเราลดน้ำหนักมาตั้งนานใช่ไหมสุดท้ายเราก็กลับมาน้ำหนักเท่าเดิม แบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับ แล้วช่วงที่อดอาหารกินอะไรได้บ้าง ช่วงที่อดอาหารเราสามารถกินทุกอย่างที่ไม่ให้พลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่ากาแฟดำหรือแม้กระทั่งไดเอทโค้กเรื่องไดเอทโค้กเนี่ยมันก็จะมีบางคนที่เขาบอกว่าให้ระวังผลของการกินไดเอทโค้กแล้วมันจะทำให้เราอยากความหวานมากกว่าเดิม อะไรแบบนี้ อันนี้ก็ต้องดูตัวเองเป็นหลักนะ เพราะว่าผมกินไดเอทโค้กแล้วผมไม่เห็นรู้สึกแบบนั้นเลย ผมก็ไม่ได้อยากของหวานอะไรมากขึ้นกินไดเอทโค้กกินแล้วก็จบ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวบุคคลแล้วละกันครับ โอเค ข้อดีของการทำ IF ก็แน่นอนครับ ก็คือเรื่องของการลดไขมัน แต่ทีนี้ข้อเสียของการทำ IF อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะว่า IF ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน อย่างเช่นคนที่ทำงานใช้แรงตลอด การทำ IF จะทำให้คุณหิวโหยอ่อนเพลียมากๆ เพราะฉะนั้นก่อนจะเอา IF ไปลองเนี่ยก็ลองดูก่อนว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนนะครับ อดแล้วเราจะไหวไหม หรือไม่ก็ลองอดดูก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไหวก็ทำต่อ ถ้าไม่ไหวก็พอแล้วไปใช้วิธีอื่นก็ได้ เพราะวิธีลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้มีวิธีที่ดีที่สุดตายตัวนะครับ ทุกวิธีมันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ที่เราเหมาะกับวิธีไหน ก็เลือกใช้วิธีนั้นจะดีที่สุดนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจเรื่อง IF มากขึ้นจากฉบับสั้นๆ ย่อๆ แบบนี้เราสามารถเอาไปปฏิบัติได้ทำได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการรายละเอียดที่มันลึกมากกว่านี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หากใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม Healthy Bear ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ